ราคาน้ำมันวันนี้ 2 ตุลาคม 2568 ข่าวและอัปเดตล่าสุด ราคาน้ำมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาวันนี้เรามาดูราคาน้ำมันวันนี้ที่อัปเดตเป็นเวลาจริงมาดูว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างและมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้าง ข่าวทองคำวันนี้ 2 ตุลาคม 2568 9:37 น. 21 ครั้งเข้าชม ราคาทองคำวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากวันก่อนมาดูราคาล่าสุดและวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ 2 ตุลาคม 2568 9:36 น. 23 ครั้งเข้าชม ราคาน้ำมันวันนี้มีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาดูรายละเอียดและวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในช่วงนี้มีอะไรที่สามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงราคาได้บ้าง ENHYPEN เป็นผู้แทนโลกของ MEP 1 ตุลาคม 2568 16:50 น. 108 ครั้งเข้าชม กลุ่ม ENHYPEN ได้รับเชิญเป็นผู้แทนโลกของ MEP แซมแยงฟู้ดมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างและเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆ ENHYPEN พบทบ.นายพลถวายสัตย์ปฏิญาณตน 1 ตุลาคม 2568 16:45 น. 219 ครั้งเข้าชม นายพลถวายสัตย์ปฏิญาณตนให้กับพบทบ.มาดูว่ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการถวายสัตย์ปฏิญาณและความหมายของกิจกรรมนี้ กองทุนหทัยทิพย์สนับสนุนรั้วชายแดน 1 ตุลาคม 2568 16:29 น. 131 ครั้งเข้าชม กองทุนหทัยทิพย์ได้เผยว่าจะสนับสนุนการสร้างรั้วชายแดนมาดูว่ามีการเตรียมการอย่างไรและมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร โดมิโนและปมถนนทรุดแนวรถไฟฟ้า 1 ตุลาคม 2568 15:51 น. 120 ครั้งเข้าชม มีข่าวว่าปมถนนทรุดแนวรถไฟฟ้าทำให้ผู้คนกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุโดมิโนมาดูว่ามีการตอบกลับอย่างไรและมีการเตรียมการอย่างไรเพื่อความปลอดภัย นโยบายตำรวจใหม่ 1 ตุลาคม 2568 15:38 น. 151 ครั้งเข้าชม นายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายตำรวจใหม่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาดูว่ามีการเตรียมการอย่างไรและมีผลกระทบต่อสังคมอย่างไร เตือนเกี่ยวกับข่าวบิดเบือน 1 ตุลาคม 2568 15:26 น. 131 ครั้งเข้าชม ทฤษฎีประชาชนได้ยกระดับเฝ้าระวังเกี่ยวกับข่าวบิดเบือนมาดูว่ามีการเตือนอะไรบ้างและวิธีการรับรู้ข่าวสารที่ถูกต้อง สิทธิทำงานเมื่อหนีภัยเมียนมา 1 ตุลาคม 2568 15:22 น. 129 ครั้งเข้าชม มีการเปิดสิทธิทำงานให้กับผู้หนีภัยเมียนมาในไทยมาดูว่ามีกฎหมายอะไรบ้างและมีผลกระทบต่อสังคมอย่างไร ไรไอซ์ปรากฏการณ์ใหม่ 1 ตุลาคม 2568 14:42 น139 ครั้งเข้าชม ไรไอซ์ได้เปิด pop-up store สุดยิ่งใหญ่มาดูว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างและเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆ วิทัยเข้าแบงก์ชาติ 1 ตุลาคม 2568 14:03 น146 ครั้งเข้าชม วิทัยผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้เข้าแบงก์ชาติวันแรกมาดูว่ามีการย้ายอิสระการเมืองอย่างไรและมีการร่วมมือกับคลังอย่างไร ประเทศเมียนมาเผยแพร่สารโลก 1 ตุลาคม 2568 13:35 น139 ครั้งเข้าชม ประเทศเมียนมาได้เผยแพร่สารโลกเรื่องสองปราสาทมาดูว่ามีการเผยแพร่อะไรบ้างและมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร นโยบายภาษีของสหรัฐ 1 ตุลาคม 2568 13:35 น150 ครั้งเข้าชม นายกรัฐมนตรีไทยได้ยืนยันว่าเจรจาภาษีกับสหรัฐเรียบร้อยแล้วและไม่มีผลกระทบต่อไทยมาดูว่ามีการเจรจาอะไรบ้างและมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร เงินเข้ากระเป๋าคนละครึ่ง 1 ตุลาคม 2568 12:35 น131 ครั้งเข้าชม รัฐมนตรีว่าการคลังได้เผยว่าเงินเข้ากระเป๋าคนละครึ่งจะเข้ามาที่ 29 ตุลาคมนี้มาดูว่ามีการเตรียมการอย่างไรและมีผลกระทบต่อประชาชนอย่างไร กองทุนความมั่งคั่งของประเทศ 1 ตุลาคม 2568 11:18 น145 ครั้งเข้าชม แบงก์ชาติไม่ค้านตั้งกองทุนความมั่งคั่งของประเทศแต่แนะนำให้ศึกษาให้ดีและโปร่งใสมาดูว่ามีการแนะนำอะไรบ้างและมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร อนุทินเร่งผลักดันนโยบาย 1 ตุลาคม 2568 11:13 น140 ครั้งเข้าชม อนุทินเร่งผลักดันนโยบายตามที่แถลงมาดูว่ามีการแถลงอะไรบ้างและมีการเตรียมการเพื่อประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจบ่ายวันจันทร์อย่างไร เห็นไหมว่ามีข่าวสารและอัปเดตมากมายที่น่าสนใจอยู่บ้างมาติดตามข่าวสารล่าสุดกันเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆที่มีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนและประเทศไทยด้วยนะ